อ่ะครับได้เวลาผมหาละโอ้ประตูเปิดไว้ด้วยผมว่ามันแปลกๆละ อ้าวไม่มีใครเขาน่าจะเปิดประตูหลอกผมครับ โอ้ โบโบเจอใครไหนบอกสิ เฮ้ยอะไรมาแบบเสียงเท้า อะไรวะ
โอ้ยแอบนิ่งเลยนะ โอ้ยทันแล้ว
กลัวแล้ว
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะ
ฟิล์มครับผมแล้วก็ชาวแก๊งนะครับผมวันนี้นะครับพวกเราจะมาทำ ชาเลนจ์กันนั่นก็คือ
เล่นซ่อนแอบเย้
วันนี้นะเราจะมาเล่นกันในบ้านนะครับผมก็นี่ก็คือที่แอบของเรานะครับดูรอบๆครับผมนี่
ใช่ประมาณนี้นะคะ
เราจะเล่นกันบริเวณนอกบ้านนะครับผมในวันนี้แล้วก็จะแอบในบ้านได้ก็คือแอบตรงไหนได้บ้างโฟกัส
แอบตรงนี้ค่ะตรงนี้
อือฮึครับผมแอบข้างในบ้านตรงนู้นนะนี่
ใช่
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาเดี๋ยวตอนนี้นะเราจะมาหาคนที่จะเริ่มเป็นคนหาก่อนนะครับผมงั้นเราจะมาโอละน้อยออกกัน
ใช่ค่ะ งั้นใครออกหานะ
ใคร
ใครเอาคนแรกหาเลย
ออกคนแรกหา
โอเคโอน้อย
น้อยออก
ใครเปลี่ยนเป็น
น้อย
ออก
นี่
อ้าว
ใครเปลี่ยนเป็น
โฟกัสเป็นนะคะ
โอเค
นับหนึ่งถึงเท่าไหร่ดี
นับ1 ถึง 3 ล้านนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยววันนี้เล่นกันแบบว่ายาวๆไปเลย
โอเค
นับ1 ถึง 30ไหม
1 ถึง 30ก็ได้นะ
โอเค1 ถึง 30
ก็พอได้อยู่พร้อมยัง
พร้อม
โอเคก่อนไปเริ่มอย่าลืมนะครับผมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วคนที่ยังไม่ได้กด sub ก็อย่าลืมกด sub นะมาพร้อมทุกคน
เอาโฟกัสปิดตาเลยนะ
ฮะ
โฟกัสปิดตาเลยนะ
โอเคเดี๋ยวเริ่มนับเดี๋ยววิมบอกเริ่มนับก็เริ่มนับนะโฟกัส พร้อมนะ ไป1 2 3เริ่มนับเลยโฟกัส
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30หาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวแล้วนะคะจะไปตามหาพี่ๆกันนะคะว่าพี่ๆแอบอยู่ไหนนะคะ เดี๋ยวนะเห็นโฟกัสได้ยินเสียงแว่วๆไปทางนี้ เดี๋ยวเราไปตามหาทางนี้กันค่ะ ทุกคน อ๋อไม่มีนะคะตรงนี้
กินโห
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แอบตรงไหนเฮ้ยตรงนู้นหรือเปล่าทุกคนไปเลย เหมือนได้ยินเสียงกระถางต้นไม้อยู่ อ้าวพี่วา เอาพี่วาเจอคนแรกเลยนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวนะคะจะไปตามหาคนต่อไปกันเลยดีกว่า เราจริงไม่อะไรอะ
ไม่เจอใครเลย
คนแอบเนียนมากเลยอะ นี่นะ เฮ้ยไม่มี เฮ้ย พี่วัดไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอพี่ไม่เจอ
ทำไมพี่วัดตั้งใจเงี้ยไม่เจอไม่เจอไม่เจอ เหมือนเมื่อกี้โฟกัสได้ยินเสียงพี่วินนะ เฮ้ยพี่แบบไหนแอบอย่างนี้พี่วินอะ
ใช่แบบนี้
ทำไมเราไม่เห็นนะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะเหลือประมาณอีก3คนนะคะเหลือพี่ภูพี่เตอร์พี่ฟิล์มนะคะ
มอสเจอคุณเจอคนแรกเลยครับ
ว้าตกใจมาก ว้า เนี่ยไม่ใช่นะคะ ฮะ บ้าพี่ภู
โอ้โห
โอ้ยได้พี่ภูเปื้อนเลย อ่ะพี่ภูหาย
เย็น
อ๋อ โอเคตอนนี้นะคะเราก็หาพี่ภูเจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เลย2คนนะคะพี่เตอร์กับพี่ฟิล์ม
ไม่ไหวเลย
เฮ้ยพีเตอร์ไปไหนเนี่ย
พอเขาเปิดไฟให้หน่อยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพี่เตอร์ตัวผอมน่าจะอยู่ที่แบบแคบๆ
โอ้โห แน่ๆอย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยพี่เตอร์ตอนแรกพี่เตอร์ไปแอบตรงไหนอ่ะ
แอบที่เดียวกับภู
ที่เดียวกันเลย
ใช่แล้วก็กองก็มีอ่ะอยู่ที่เดียวกันหมดเลย3คน
เอาอย่างนี้พี่ฟิล์มก็ชนะดิ พี่ฟิล์มชนะแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวเราขอลองหาไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
พี่ฟิล์มเนียนสุดแล้ว
ใช่
ตอนนี้พี่ฟิล์มคงแบบยงหาไปแล้วอะ
9
โอ้หาไม่เจอเองหรือเปล่า
ที่แบบโฟกัสค่ายไปถึงอ่ะ
ใช่
โฟกัสยังไม่ได้เดินหาเลยด้วย
โฟกัสต้องหาให้ทั่วนี้เลย
ใช่
เจอแน่
2,000 years later.
เฮ้ยทุกคน
โฟกัสยอมได้นะ
โฟกัสยอมโฟกัสรู้ที่ซ่อนแล้ว
ใช่
โฟกัสหาง่ายนะ
ยอมยัง
นี่นะคะโฟกัสขอคิดก่อนว่าโฟกัสยังไม่ได้ไปตรงไหน
ถ้ายอมโฟกัสก็เป็นต่อ
นี่บ้านโฟกัสเองด้วย
นี่หนาบ้านตัวเองยังไม่รู้เลย
โฟกัสไปทุกที่แล้วนะ
ยัง เมื่อกี้พี่ฟิล์มแอบแบบชะโงกหน้าออกมาดูด้วย
ตรงไหนอ่ะ
ไม่บอก
ไม่ได้แมนอยู่คน
ไม่เป็นไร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 
โฟกัสแค่ยอมโฟกัสต้องบอกยอม เราห้ามให้โฟกัสเห็นที่แอบของฟิล์มดีกว่า
โฟกัสจะรู้
แอบต่อได้
โฟกัสบอกนะ ไม่ยอม
โฟกัสก็หาต่อแล้วก็หาต่อไป
ไหนอ่ะ
จะเอ๋
เนี่ยฟิล์มอาจจะปลอมตัวเป็นต้นกระบองเพชรก็ได้โฟกัส
นะ
ใจเอ๋
โฟกัสมาตรงนี้หลายรอบแล้วอ่ะ
ตอนแรกไม่ได้อยู่ตรงนี้
ตอนแรกไม่อยู่ตรงนี้
พี่บอสเป็นเลยค่ะ
เมื่อกี้โฟกัสแบบช็อกมากเลยก้า
เมื่อกี้แอบอยู่อย่างนี้นะจริงเมื่อกี้แอบอยู่อย่างนี้ข้างหลังนี้มันมีที่แอบไงเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะผมแอบมา
พี่บอส
อย่างมืดแล้วยุงแบบประมาณ8ล้านกว่าตัวลุมกัดผมอะครับผมแล้วผมสู้กับมันโดยการตบอันนี้ครับ
มีไม่ได้ยินเสียง
มีที่ฉีดยุงอันนี้ครับกันยุงนะครับโอเค
โอเคทำไมพี่บอสเป็นนะคะ
มอสจะหาวันแรกเหรอโอเค งั้นต่อไปเดี๋ยวไปดูเกม2มาอันนี้มอสเป็นนะครับผมในเกมที่2นี้นะเดี๋ยวเราจะมาแอบกันแล้วเราจะเพิ่มเวลาจากการนับ30วิใช่ไหม
ใช่
เรานับจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะ50นะครับเพราะว่าเวลาไม่ทันโอเคมาอาการเอานี้ไป
โอเคค่ะ
มาเดี๋ยวเราจะจับเวลาในการหากันนะครับมอสยิงโทรศัพท์หน่อย มา
จะยิงแอบมอส10วิก็น่าจะพอแล้ว
10วิโอเคงั้นเราจะให้มอสนับหนึ่งสิ มา
วินรอเล่น
โอเค1 2เริ่มนับได้เลยไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
ชุลมุนมากตอนนี้
27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50ครับตอนนี้นับเสร็จแล้วนะครับ
เอาแล้วตอนนี้หาแล้วนะ
หาเป็นที่นะครับหาในนี้ก่อนเลยครับ
ได้
เพื่อมี
จริงๆแอบมอส10วิก็น่าจะพอแล้ว10วิ
โอ้เจอกับง่ายมากนะ
โอ้อะไรเนี่ยในนี้ยังไม่มีใครเข้ามาแอบเลยไม่ใช่หรอ
เน้นๆเลย
มาเพื่อน
โอ้อุตส่าห์โมไปเยอะผมโดนคนแรกเลย
มีใครอยู่ไหมเนี่ย
นี่อยู่หลังลำโพง
ไม่น่ามีใครเข้ามา ห้องนี้น่าจะหมดแล้วนะ
โดนอย่างไวเลย
ต่อไป หาในห้องนี้ต่อ หาตรงนี้กันดีกว่า เฮ้ยเสียง เฮ้ย เจอ แล้วครับ ที่เดียวกันเลยตอนแรกแล้วก็ซ่อนที่นี่ ไปบูโดนคนสองนะครับ
เฮ้ยแล้วก็ไม่เป็นไร อย่างนั้นก็อนาวินเป็น
โอ้เยอะเลยอ่ะ แอบมอสแอบ10 วิอ่ะ
บูคนที่สองนะตอนนี้
2,000 years later.
เอาไปหาในห้องนี้นะ เจอ
โอ้โห
เจอเตอร์
โอ้โห
มีใครอีกไหมเตอร์
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว โอ้ เขตแค่นั้นแหละ นี่ไม่สีหน้าคนไม่เชื่อนะครับ ใช่
เราต้องค้นให้หมดนะครับ
ผมคนเดียวก็แบบโอ้โห แบบโดนแมวก่อกวนเฮ้ย
นี่ไง
โอ้โห
โฟกัส
โฟกัสอ๋อ
บอกว่ามันมีใครแล้วไม่เชื่อด้วย
ต่อไป เดี๋ยวฟิล์ม
คนเดียวป่ะฟิล์มคนเดียวป่ะ
ฟิล์มคนเดียวครับ
โอ้
ที่แบบว่ามอสน่าเจออะมอสเกือบไม่เจอ
ใช่เหรอ
ไปเลยไปหาด้วยกันไปหาด้วยกัน
โอ้โหพี่ฟิล์มคนสุดท้ายเยอะเนี่ย
เจอใครคนแรกอ่ะ
เจอพี่อนาวินอยู่ในห้องน้ำนะครับ
มีบ้างมีบ้าง
ไม่มีนะครับ
มอสยอมเพื่อถ้าเป็นเดียวฟิล์มอ่ะ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
อนาวินไม่อยากเป็น อนาวินไม่อยากเป็น
มอสก็บนไม่เจอนะฮะ
มีการเปิดอย่างนั้นเลยอ่ะ
ตอนนี้ อนาวินหัวเราะ
ผมรู้ที่ซ่อนฟิล์มละโอ้แบบ
ตอนนี้ บอกใบ้เลยนะตอนนี้
ผมไม่บอกครับแต่แบบโอ้โหผมรู้แบบ
โอ้ คือที่ที่แบบมอสเป็นคนหาเจอมอสหาเจอที่แบบมอสคนหาเจอมอสหาไม่เจอ
อยู่ที่ที่หาเจอแต่หาไม่เจอ อ๋อ นะครับ
เดินผ่านทั้งหลายรอบ
เห็นไฟอะพี่ฟิล์ม
ไม่น่าโผล่หัวเลยครับพี่
พี่ฟิล์มเห็นไฟเลย
ไฟสะท้อนเข้าหน้า
โอ้โห
แบบมอสเดินผ่านออกมาแบบ10 รอบครับแบบผมเดินไปเดินมาเลยอ่ะ
มอสก็บนที่เจอนะฮะ
เข้าได้แต่ออกไม่ได้
ไม่ ตอนแรกมองแล้วแต่ไม่เห็น
อ้าว
เอาออกไงครับ
โอ้โห นึกว่าจะเจอผมก่อนแล้วค่อยเจอภูเจอภูก่อนแล้วค่อยเจอผม ตอนนี้ใครเจอใครคนแรกครับมอส
ผมเจออนาวินคนแรกเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเล่นอีกตานะครับเดี๋ยวให้อนาวินเป็นคนหาบ้างนะครับผมเกมนี้มาเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับผมที่เราจะเล่นกันนะ ตอนนี้อนาวินเป็นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอนาวินจะหาใครเจอเป็นคนแรกนะเดี๋ยวมาดูกัน
แต่ถ้าหาเจอคนแรกก็ไม่เท่าไหร่
ใช่เพราะว่า
ไม่ได้เป็นแล้ว
แต่ว่าถือว่าคนนั้นก็แบบไก่อ่อนนะ ก็คือคนที่ถูกเจอคนแรกก็ไก่อ่อนนะ เนี่ยตานี่ผมโดนเจอคนแรก อะไรครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะให้ตาท้ายให้อนาวินนับ1ถึง1ล้านนะครับผม
ใช่ครับ
นับอนาวิน50เหมือนเดิมนะโอเคนะโอเคเอาเป็นว่าอนาวินหาเดี๋ยวนับ1ถึง50นะครับผมพร้อมนะนาวิน
นึกต้องเรียกอ๋อยัง
พร้อมนะพร้อมนะนาวิน
ครับผมพร้อมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33
วิ่งกันทั่วเลย
34 35 36 37 38 39
ต่ออีก10วิเลย
41
60ไปเลย
42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60อ่ะครับได้เวลาผมหาละแต่ผมจะไปหาตรงที่ที่ผมโดนก่อนเลยนะครับ
เอาแล้ว
โอ้ประตูเปิดไว้ด้วยผมว่ามันแปลกๆ
ละวินโดนเมื่อกี้ครับ
อ๋อไม่มีใครเขาน่าจะเปิดประตูหลอกผมครับ 5 6โอ้ไม่มีใครเลยครับมีแต่ความมืดมิด เฮ้ยผมเจอเท้าใคร ผมเจอหูแล้วครับ
ใช่เพราะว่า
ไม่ได้เป็นแล้ว
แต่ว่าถือว่าคนนั้นก็แบบไก่อ่อนนะ
โอ้นี่ขนาดภูแบบพังแนบเนียนแล้วนะ
ใช่ครับ
ผมพูดจริงๆนะครับเมื่อกี้ มาข้างบ้าน เดินมาผม
จะแง้มขาป่ะ
2,000 years later.
โบโบเจอใครไหนบอกสิ เฮ้ยอะไรมาแบบเสียงเท้า อะไร
โอ้ยการวิ่งด้วยนะ โอ้ยทันแล้ว
ว่าแล้ว โอ้นี่ครับโจเจอเป็นคนที่สองนะ
โอ้โบโบตามมา
พี่โบโบอยู่นู่นครับเดี๋ยวผมโบโบไปอีกครับ
โบโบบอกหมดเลยอ่ะ นี่ไงโบโบบอกเขาหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยครับผมบอกแล้วผมมีตาหลัง
มีโบโบบอก โบโบไปไหนเนี่ย
ครับโบโบไปหาต่อสิ
1 hour later.
อย่า
บนหลังคาค่ะพี่วิน
เฮ้ย เตอร์ แอบเนียนนะเตอร์
แน่นอนเตอร์ตัวเล็กอ่ะแอบง่ายอยู่แล้ว
เฮ้ยอะไรมาเอ็มมาโจ้
โอ้โห
โอ้
ยังเนียน
เลย
โอ้
แบบจริงตอนแรกนึกว่าจะเจอคนแรกแล้วเดินมาเช็คตรงนี้ก่อนเลย
โอ้ไม่มีใครเลยครับมีแต่ความมืดมิด
แต่ไม่มองซ้าย มองแต่ขวา
ยังไง คุณเตอร์นี่ใช้วิชาท่านเช่าเต่าเนี่ย
เปียกเลย
ใส่กระดองนะ
แต่กระมังมีน้ำ เปียกเลย
แต่ผมว่าผมน่าจะฉลาดกว่าครับผมใช้โบโบหาครับผม
ทีเดียวสามเลย
แล้วที่ผมแอบกันนะแอบกัน3คนโอ้โหอย่างเศร้า ไม่ตายเถอะอ่ะตอนนี้เราก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับเกมซ่อนแอบ
รอบต่อไปจะเป็นภูหาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คราวหน้าจะเป็นถ้าเกิดเรามาเล่นอีกก็ภูเป็นคนเริ่มหาก่อน
ได้หมด
แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากให้มีคลิปที่2หรือเปล่าเพราะฉะนั้นนะครับต้องช่วยกันกดไลค์แล้วก็ดูกันให้เยอะๆนะครับผมถ้าคลิปนี้ดูถึงประมาณ1 ล้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะมากลับมาเล่นกันอีกเยอะไป
แน่นอน
เอาสักเท่าไหร่ดีไหม
10 ล้าน
เอาสักหนึ่ง
10,000
ดูไลค์ดีกว่าดูไลค์เพื่อนๆเนี่ย ถ้าไลค์เพื่อนๆเยอะนะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เราก็จะพิจารณากลับมาทำอีกรอบนึง
ที่ทำอย่างนี้นะครับเราจะได้รู้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบนะครับผมคลิปนี้นะเราก็จะได้ทำนะโอเคก็คลิปนี้วันนี้ก็พักก่อนนะครับผมเดี๋ยวที่แอบที่หน้าจะเป็นที่ไหนที่เดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับผมเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะถ้าเกิดใครนะคะอยากให้พวกเรานะคะมาเล่นซ่อนแอบกันอีกนะคะก็อย่าลืมกดติดตามเข้ามากันเยอะเลยนะคะทีนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กินหรอก ปวดตูดเลยอ่ะ
โบโบไปไหนโบโบ
ใช่นี่ครับ
ไปนอกบ้าน MVP
ไอ้โบโบเกมนี้ครับ
โบโบโอ้ไอเทปใหม่เนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะลูบหัวให้รางวัลนะเพราะผมไม่ค่อยถูกกับโบโบเท่าไหร่ครับ
วิน วิน
<laughs>